สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเที่ยวป่าเที่ยวดอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ตามเรามานะคะ มาแล้วสบายใจไม่ต้องมีอะไรคิด สบายใจโล่งๆโปร่งๆเลยค่ะ เข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้จากปากทางเข้ามา 7 กิโลถึงจุดชมวิวม่อนดาวเดือนแคมปิ้งนะคะ เลี้ยวรถลงไปเลย เห็นไหม จะมีการทำที่พักนะคะ ที่พักประมาณบ้านฟากนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำอยู่ หน้าหนาวนี่คงพอดีพอดีนะคะ เพื่อนๆ เตรียมตัวมาแอ่วกันนะ นี่เห็นไหมคะ จะเป็นสไตล์บ้านฟากนะ ทำทั้งหมดเนี่ยรอบดอยเลยก็ให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมกันนะคะ ประมาณ 8-9 หลังค่ะ ชมเขาไปรอบๆก่อนนะคะ ตรงเนี้ยกำลังก่อสร้างมาถึงตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นฝาฟากค่ะ ฝาไม้ไผ่นั่นเองนะคะ เอามาทำเป็นล้อมรอบบ้านให้ได้สไตล์บ้านเขานะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เบื้องหน้าก็จะเป็นขุนเขากว้างใหญ่นะคะ ให้ได้ชมเขากับเมฆติดๆอยู่บนศีรษะของคุณเลยนะคะ ถึงได้เรียกชื่อว่าถนนลอยฟ้าอากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นสบาย หน้าหนาวนี่หนาวหนักเลยนะคะ ตรงนี้นะ นี่ ทางสะดวกสบายลาดยางถึงที่นะคะ เจอป้ายดาวเดือนแคมปิ้ง เลี้ยวลงมาเลยค่ะ ถนนลอยฟ้าแพร่นะคะ อีกไม่เกินกี่อึดใจนะก็จะสำเร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีจุดสำหรับกางเต็นท์มาแคมปิ้งปิ้งย่างอะไรกันได้เลยนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ ที่จังหวัดแพร่นะคะเพื่อนๆ